สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับผมมาพบกับคลิปที่สามครับนี่แหละครับตามกันต่อไปเลยครับออน้ำโซบอกว่าเฮ็ดให้มันแล้วไปเลยนี่แหละครับค่อยมาทีเดียว เอาคลิปนี้ครับเป็น เลขสองตัวบน เอฟ ซี ทันไม่เพิ่นมาครับมาจากโคราช อู๋นำไชยก็เลยตั้งชื่อเป็น เอฟ ซี โคราชเลยครับ เพิ่นให้เป็นแนวทางตัวเลขสองตัวบนนี่แหละครับงวดวันที่สิบหก อ่ากุมภาพันธ์หกสิบเก้านี่เพิ่นก็อยากนำโชคนำลาภมันมานมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านใหม่ๆ นี่นะครับ ตามกันต่อครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี จากโคราชเด้อครับที่นำข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชยทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันในงวดวันที่สิบหกนี้ครับ นะครับ ตามกันต่อครับผม มื้อเช้าก็ตามแนวทางตัวเลขอ่า เอฟ ซี จากสกลนครไปแล้วแล้วก็ เอฟ ซี แอดคุณเดชนี่แหละครับคลิปที่สามก็เป็น เอฟ ซี โคราช นี่แหละครับ เอาส่วนเลขดับ เอฟ ซี ทางช่อง ที่ แต่ละคลิปแต่ละสำนักได้ ทันกันบ่ครับหรือว่าจะให้ผมสรุปในคลิปนี้ก็ได้ คลิปที่สามไปเลยเนาะครับ มาเบิ่งนำกัน เลขดับ แต่ละเซียนแต่ละสำนักนี่จะให้ เบิ่งไปร่วมๆไปเลยครับ เลขดับ เลขดับ นี่ก็สิเป็นประมาณคลิปร่วมที่ เด็ดๆดังๆ ที่ เอฟ ซี รอคอยกัน นี่ครับดับล่างเชิญลงครับ ดับล่างงวดที่ผ่านมาสาม นี่งวดใหม่ครับผมดับล่างเก่าเด้อครับผม วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี่แหละครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปของ เอฟ ซี จากโคราช ซ้ำบ่ทันฮอดครบกันโนดผมก็ตามแนวทางตัวเลขที่ ทบทวนย้อนหลังให้ เอฟ ซี ซะก่อนนี่แหละครับ ดับล่างเส้นหลงดับเก้าเด้อครับผมเอ๊ะ ดับเก้า ตามต่อครับผม แต่ละเซียนเพิ่นกะคำนวณสูตรมันแม่น มาอย่างดีแล้ว เดี๋ยวรอเบิ่ง แนวทางตัวเลขของ แอด ขุนเดช เลขล่างครับผม เลขล่างแอดขุนเดช ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้เนาะ แอดขุนเดช นี่ครับผมลงไปมือว่าน เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเลขเพิ่นเขาล่างสี่แปดเด้องวดที่ผ่านมา เลขเขาล่างสี่แปดสละแอดขุนเดช ส่วนวิ่งบนล่าง วี พี แอดแสงเดือน นี่นี่ครับ งวดที่ผ่านมาให้หกกับเก้า เขาหลักร้อยกับหลักหน่วยเต็มๆเลย นี่งวดล่าสุดสี่กับห้าครับผมที่ผมลงไปก่อนหน้านี้เนาะ ส่วนแนวทางตัวเลขของ อ่าอาจารย์รับแร่เพิ่นให้วิ่งล่างห้าเด้อครับผมวิ่งล่างห้า แล้ว เอฟ ซี ทางช่องที่ คำนวณหรือว่ากำลังที่ลืมบ่ได้กลับไปย้อนเบิ่งบ่ได้จดไว้กับแคปหน้าจอก็สิสรุปให้ในคลิปนี้เลย เอาคลิปนี้ครับ เป็นของ FC โคราชเด้อครับผมคลิปที่สามงวดวันที่ สิบหก นี่แหละครับมื้อนี้ก็วันที่ สิบสาม กุมภา มื้ออื่นก็สิบสี่แล้วมื้อฮื้อสิบห้าต่อไปสิบหกค่าเดียว เลขก็สิออกแล้วครับท่านผู้ชมสิได้ลุ้นแนวทางตัวเลขไปนำกันเรื่อยๆแล้ว นี่นะครับ วันนี้แล้วแล้วก็สิพูดแล้วครับผมเดือนที่สามเข้าสู่เดือนเอ๊ะที่สามไปเด้อครับป่านนี้ นี่นะครับ เริ่มฮ้อนไปเรื่อยๆครับ คำว่าหนาวยังบ่ทันเห็นหาบ่ทันเห็นเลยครับ นี่แหละครับ คลิปที่สาม ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนี่แหละครับ สองคลิปนี้ก็สิตัดโหลด อ่าลงพร้อมกันก็สิประมาณแล้วเที่ยงไปหาบ่ายพุ่นนะครับ โหลดไปแล้วก็ไป หาเฮ็ดหยังนำเรือนจักคราวแล้วก็จั่งมาลงครับผมเพราะว่าใช้เวลาโหลดโดนเราสิไปนั่งถ่ายหั้นก็ ไปจะแล้ว ถ้าเราเผลอแป๊บเดียวนะ วางโทรศัพท์ไว้โหลดไว้นี่กลับมานี่แล้วแล้วครับท่านผู้ชม แต่พอไปนั่งเบิ่งมันโหลดอยู่หั้น เป็นชั่วโมงพู้นนะครับท่านผู้ชม นะครับโอ้เย็นดีลมพ่วมสิมาครับ เอามาเบิ่งตัวเลข FC จากโคราชนำกันครับเปิด ลมมาแล้วครับท่านผู้ชม เบิ่งแต่แสงแดดขนาดเลยครับกล่องยังสดใสจ้าขนาดนี้ สุดๆเลยครับ นี่ครับผม FC โคราชครับผมงวดวันที่ สิบหก กุมภาหกสิบเก้าครับสองตัวบนงวดนี้ให้เก้าสองเก้าห้าครับผม ถ้าลงล่างติดดับล่างชนหลงแต่ว่างวดนี้ขึ้นบน เอา FC โคราชเป็นเลขบนเด้อครับท่านผู้ชมในงวดนี้ครับเป็นเซียนทันใหม่ที่เขามาใหม่ ก็ยังอาจารย์รับแร่นี่แหละครับเขามาสามงวดเขาทั้งสามงวดเลยครับผมเขามาใหม่ งวดที่สี่มาแล้วเพิ่นให้หาล่าง เลขนี้คลิปนี้เป็นเลขบนเด้อครับบานนี้ของอาจารย์ FC จากโคราชนี่แหละครับ สองตัวบนเก้าสองเก้าห้ามักกันแน่บ่ครับท่านผู้ชมเลขบน เลขบนก็ต้องอยู่สูงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม หรือจังใด <laughs> หรือยังไงนี่แหละครับ ก็ต้องรอลุ้นไปนำกัน ตามด่วนๆ สิมาตัวเก่าบ่ฮึหรือสิมาตัวใหม่ <laughs> บ่แน่บ่นอนครับผมแนวทางตัวเลข มาตัวเก่าก็มีครับผมมาตัวเดิมแต่โดนๆมาเทื่อ ช่วงนี้บ่ทันเห็นปานใด อยากเห็นก็บ่รู้เพิ่นก็เลยจัดให้เลย นี่แหละครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางตัวเลข มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามต้องงวดด่วนๆครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ จูดธงเป็นตะไหมดีเนาะครับท่านผู้ชม ป่า เขาแห้งๆจั่งซี้ คิดพ้อแต่กี้เนาะครับท่านผู้ชมเตะบอล ฮ้อนปานใดก็ได้เตะได้แข่งเพราะว่ามันคือ ต้องเรียนกีฬาหน้าที่แล้วแต่กี้เนาะครับอู๋นำไชยอยู่มสองมสาม ฮอดมห้า ผ่าเข่าบ่ไหว เอ็นหัวเข่ามันฉีกขาดก็เลยกลับมาเรียนบ้านครับ เตะหนักโพด นี่แหละครับฮ้อนขนาดเทิงหญ้าเทียมหญ้าแท้ สุดยอดเลยครับเตะประมาณแดดเที่ยงๆหน้าร้อนเดือนสามเดือนสี่ นี่แหละครับ สุดยอดก่อนได้กลับบ้านมาสงกรานต์นี่เขาเจ้าให้นำฟุตบอลคักๆเลย ดำปึ๊ดพู้นล่ะครับคนตากแดดหมดมื้อ เอา ตามกันต่อครับผม FC โคราชเซียนทันใหม่มาแล้วคลิปที่สาม มื้ออื่นจะ รวบรวมเซียนแต่ละสำนักมาให้ FC ทางช่องอย่างรวดเร็วเด้อครับผม มื้อนี้ก็ ออกธงแต่หกโมงพู้นนะครับผมไป ขนฝุ่นลงไร่ลงนาช่วยพ่อใหญ่ บ่มีผู้ใดเฮ็ดช่วยเพิ่น อู๋นำไชยก็ ลงไปช่วย นี่แหละครับตลอดเด้อครับผมช่วงนี้ คันมันหนัก ให้เพิ่นเป็นคนขับรถผมก็เป็นคนเทประมาณนี้ มื้อเช้ารถก็คาขนาดครับ บืนก็สิไปบ่ได้ บ้านสิสวย มาเบิ่งเวลายังเจ็ดโมงอยู่ไคอยู่ครับตามตัวเลขให้ FC ทางช่อง ได้ต่อเนื่องอยู่ครับ สองคนขอกหมอกเลยครับแต่ละปี กับพ่อใหญ่ ลงไร่ลงนา นี่แหละครับบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแล้วครับท่านผู้ชม เอา ท้ายคลิปนี้เนาะครับผมก็ต้องขอบคุณแม่อ่า FC จากโคราชเด้อครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันอวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีครับ